มาในลุคของ
ก็พยายามจะให้ดูเป็นแบบ เอ ไอให้ได้มากที่สุดค่ะ
เอ ไอ
เออเออ
อ่า เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้น่าสนใจยังไงบ้าง
โอ้จริงๆ ตอนแรกก็ยังไม่ได้แบบตื่นเต้นมากขนาดนี้ พอเราได้ดู teaser เราก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่ เพราะว่าเห็นทั้งฉากทั้งแบบว่าทีมงานก็คือเป็นคนไทย แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รู้สึกแบบภูมิใจด้วย
อืม รอดูเลยไหมคะ บอก location ก็คือแบบไทยเยอะเลย
รอเลย
รอดูรอดูเพราะอย่างอย่างที่เขาบอกตอนแรกก็คือสถานที่ท่องเที่ยวบางที่คือหนูยังไม่รู้เลยอ่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งไปด้วย
อืม อื
อ่ะฝากหน่อยสำหรับคนที่ชอบหนังแอคชั่นไซ
ม ฝากหน่อยค่ะวันที่ยี่สิบแปด
ได้ค่ะ
ไฟ
ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ก็ฝากเรื่อง The Creator ไว้ด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฟ้าว่าเอ่อน่าจะคุ้มแค่ ซี จี นะคะ ก็คุ้มมากๆแล้ว แต่ว่าอันนี้คือไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเรื่องของเครื่องเสียงก็กระหึ่ม เพราะฉะนั้นต้องมาดูที่โรงเท่านั้นค่ะ
อืม
อ่ะ ขออนุญาตถามถึงประเด็นดราม่านะ เรื่องกระโปรงอ่ะเกี่ยวกระโปรงอ่ะเล่าหน่อยยังไง
ได้เลย แต่ว่าจริงๆก่อนอื่นต้องขอโทษก่อนละกันนะคะ ขออนุญาตขอโทษทางเอ่อ Miss Grand Cambodia แล้วก็แฟนคลับที่ Cambodia ด้วย เพราะว่าจริงๆภาพมันก็ออกมาค่อนข้างที่จะดูไม่น่ารักจริงๆแหละ อันนี้เราเราก็รู้ตัวนะ แต่ว่าอยากให้เข้าใจถึงเจตนาของเราว่าเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น
เจตนา
เพราะว่าเราไม่ได้อยากจะมีปัญหากับแบบว่าประเทศ Cambodia อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะเรายังมีงานที่จะต้องไปทำแล้วก็มีแฟนคลับที่นู่นค่อนข้างเยอะด้วย
ด้วย
แล้วก็กับตัวเอ่อน้องนาโนเองนะคะ Miss Grand Cambodia อะไรเงี้ย จริงๆมันมีประเด็นมาตั้งแต่เรื่องของการไม่รับไหว้นู่นนี่นั่น ซึ่งต้องบอกจริงว่าแล้วแต่สถานการณ์ในบางทีอ่ะเราไม่ได้เจอน้องแค่ช่วงนั้น จริงๆเราเจอตั้งแต่ตอนเริ่มงานแล้ว ก็มีการแบบรับไหว้ก็ต้องขอบคุณที่มีแบบภาพเอ่อเอ่อจากแฟนคลับที่ถ่ายไว้ได้ว่าแบบเออเราได้รับไหว้แต่แค่บางทีแบบมุมกล้องบางทีก็ทำให้คนเข้าใจผิดได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นประเด็นเข้ามาว่าแบบพอมันมีภาพที่เราใช้เท้าเขี่ยกระโปรงบอกว่าเราไม่ถูกกับน้องหรือเปล่าก็คือจริงๆจะบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะก็คือถ้าให้อธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือถ้าหลายๆคนได้เห็นวันนั้นก็จะเห็นว่าฟ้าใส่วิกเนาะ
อืม อืม เออ อืม
เราไม่ได้ล็อกมงกับกิฟด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นการใส่แบบวางก็คือเพราะฉะนั้นโชว์ที่เดินอะมันคือ finale เราไม่ได้เดินคนเดียวแล้วก็มันมีคนที่เดินต่อเราติดๆเลยนะคะ ถ้าจะได้เห็นในคลิปอะไรเงี้ยเหมือนมันเป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีการสะบัดผ้า แล้วก็ถ้าดูในคลิปคือเราจะมีการฉุดคลิปแป๊บเดียวแต่มันเป็นช่วงวิประมาณแบบวิถึงสองวิว่าเอ้ยเราจะเอายังเอายังไงต่อ ซึ่งถ้าเราก้มก็คือหนึ่งชุดเราไม่สะดวก เพราะว่าเราชุดเรามันแหวกตรงช่วงอก
อืม มันลง อืม
นะคะ แล้วก็อันดับสองก็คือเรื่องของมง เพราะว่าถ้าสมมติเราก้มหรือเราขยับเยอะอะไรอย่างเงี้ยมงเราอาจจะร่วงได้
เบี้ยว
ซึ่งในหลักการเป็นนางงามแล้วอ่ะการ on stage ก็คือมงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าสมมติว่าภาพมันออกมามงร่วง
อืม
อันเนี้ยมันจะรู้ไปว่าเราไม่ไม่มืออาชีพ ซึ่งจริงๆถ้าหลายคนได้ติดตามเวลาที่ฟ้าเดินชุดยาวๆอ่ะฟ้าจะใช้เท้าอ่ะในการสะบัดชุดอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเป็นปกติสำหรับเราอะไรเงี้ย แต่พอเราใช้กับคนอื่นมันก็เลยอาจจะดูแบบไม่น่ารัก อันนี้ก็ต้องต้องขอโทษจริงๆ แล้วก็น้อมรับทุกคำทุกคำติเราก็จะเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปในการแก้ไขอะไรเงี้ยในการ on stage ซึ่งเราก็ได้มีการทักไปหาน้องแล้วตั้งแต่เราเห็นข่าวเราก็รู้สึกว่าแบบเออเห็นคลิป ก็เลยทักไปหาน้องนาโนว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่สบายใจอะอย่างน้อยคือเราห่วงความรู้สึกของน้องก่อนว่าแบบ พี่ขอโทษจริงๆพี่ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วน้อง
แล้ว
ซึ่งน้อง
ว่ายังไง
ทางเขาว่า
ก็ทักกลับมาเป็นภาษาไทยค่ะว่าแบบว่า
อืม
พี่ฟ้าหนูก็ต้องขอโทษพี่ด้วยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะสะบัด
มันไปโดน
ไปโดนแบบมามาตรงหน้าเราอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็กลัวเราเสียความรู้สึกเราก็กลัวเขาเสียความรู้สึกท้ายที่สุดก็เลยได้คุยกันแล้วก็เราบอกเออไม่ต้องคิดมากไว้ร่วมงานกันใหม่อะไรเงี้ยซึ่ง
ฟ้ารู้สึกไงบ้างมันเป็นแค่คลิปช่วงสั้นๆใน TikTok แต่คนก็จับเป็นประเด็น
แต่ว่ามันทัวร์เราลงหนักเหมือนกันเนอะ
เขาไม่ได้ดูทั้งหมดเขาไม่ได้ฟังว่ายังไงเรารู้สึกเสียใจไหมที่คนตัดสินแค่คลิป
ไปแล้ว
หนูหนูไม่ได้เสียใจที่คนว่าแต่หนูอะแค่ห่วงความรู้สึกของน้องมากกว่าแล้วก็ห่วงความรู้สึกของคน
สั้น
Cambodia ว่าเขาว่าเฮ้ยเขาจะคิดว่าเราแบบไม่ไม่ให้เกียรติน้องเขาหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆเจตนาของเราก็คือไม่ไม่ได้คิดแบบนั้นมันแค่เป็นการแก้ไขสถานการณ์ช่วง หนึ่งถึงสอง วิอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยภาพมันก็เลยออกมาแบบนั้น
อืม
จริงๆเรากังวลเรื่องความมีปัญหาระหว่างประเทศด้วยใช่ไหม
เราต้องต้องไปร่วมงานกับ Cambodia อีกเยอะมากๆไหนจะคอนเสิร์ตไหนจะพรีเซนเตอร์ด้วยไหนจะงานต่างๆซึ่งเราก็มีแฟนคลับที่นู่นแบบค่อนข้างเยอะเราก็ห่วงความรู้สึกเขาว่าแบบ
อืม
เออเพราะว่าบางคนก็เข้าใจส่วนบางคนที่แบบแฟนนางงามอาจจะไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจไปเลยซึ่งมันก็เป็นภาพลักษณ์ต่อๆจากเรื่องการรับไหว้นู่นนี่นั่นแต่ก็ได้แต่เอ่ออธิบายตรงสื่อตรงนี้แล้วก็เก็บมาหลายวันเพราะว่าไม่อยากไลฟ์ไม่อยากพูดถึงแบบว่าประเด็นตรงนี้หรืออัดคลิปหรือโพสอะไรเพราะเราก็อยากให้มันดูแบบเป็นการตอบที่ดูเป็นทางการที่สุดซึ่งเราก็อยากจะขอโทษเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆอะ drama ที่มันแบบไม่ไม่ค่อยดีมันมีเยอะไหมคะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเราอะไรแบบ
มาแบบมาว่าเรา
จริงๆก็ไม่ไม่ไม่เยอะนะคะเท่าที่หนูเห็นส่วนมากประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเข้าใจเราว่าแบบเฮ้ยมันคือการแก้ไขสถานการณ์ณเวลานั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ทางทางองค์กรเองเงี้ยเขาก็เข้าใจว่าแบบนางงามกับการเตะสะบัดผ้าอะไรเงี้ยแล้วเราต้องเราต้องเลือกระหว่างมงกุฎกับผ้า
อืม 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 อืม
ซึ่งเราก็มองว่าเท้ามันก็ไม่ใช่ของต่ำอะไรอะสำหรับเรานะเพราะนางงามแล้วเท้าก็เป็นสิ่งที่แบบว่าสำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือหนูมองว่า
อืม
แล้วกล้องมันก็เดี๋ยวเราไม่คิดได้ไงว่าตอนที่เราแบบว่าสะบัดกระโปรงแล้วคือกล้องมันจะ pan มาที่เราเพราะว่ามันเป็น
มันจะจับพอดี
finale อะไรเงี้ยแต่ก็น้อมรับทุกคำทุกคำติค่ะไม่เป็นไร
แอบกังวลไหมคะว่าต่อไปนี้เรากระดิกตัวนิดนึงอาจจะแบบว่าเอ้ยโดนดราม่าโจมตีอีกแล้ว
จริงๆเครียดไหมกับกับประเด็น
ไม่ไม่ได้กังวลค่ะเพราะรู้สึกว่า มันเป็นอย่างนี้มานานมากๆแล้วก็คุ้นชินกับการแบบมีดราม่าแล้วก็มีทั้งคนรักแล้วก็คนที่แบบเขาไม่ชอบมันเป็นเรื่องปกติ
ๆที่จริงพอมันมีดราม่ามันกระทบจิตใจเรามากแค่ไหนหรือว่าฟ้าเลือกมองยังไงกับมัน
คือจริงๆพอเราเราเรามองถึงปัญหาก่อนแล้วพอเราแก้ปัญหาสิ่งแรกที่เราควรจะนึกถึงเลยก็คือ น้อง Cambodia อะไรเงี้ยน้องนาโนอะไรเงี้ยพอเราทักไปขอโทษเขาแล้วเขาก็เข้าใจเราเราเข้าใจเขาก็คือจบละส่วนคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยคนที่จะตัดสินเราแค่ช่วงวินาทีสั้นๆก็หนูก็รู้สึกว่า ปล่อยได้แล้ว
หรือว่ามันยิ่งสูงมันยิ่งหนาว
ค่อนข้างที่จะ ก็อาจจะด้วยอาจจะด้วยค่ะเพราะว่าหนูเข้าใจนะคนมันแบบว่าให้ความสำคัญ ทุก เขาเรียกว่าทุกเสี้ยวเลยในการที่เราจะ on stage หรือว่าอยู่ในแสงหรืออยู่อะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบระวังมากขึ้น
มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยไหมคะ
ณวินาทีนั้นตอนที่ สะบัดไปเสร็จแล้วอ่ะฉุกคิดว่าเอ้ยจะดราม่าไหมหรือจะอะไรเงี้ย จังหวะนั้น
ณบนเวทีไม่ได้คิดค่ะ
อืม
ตอนบนเวทีไม่ได้คิด เพราะว่าหนูก็จริงๆแต่กล้องมันไม่ได้จับ ก็คือตอนหลังจากที่สะบัดเอ่อกระโปรงไปแล้วเนี่ยเราก็มีการหันไปมองน้อง ซึ่งเราก็แบบ
ฮะ
จริงๆก็น่าจะรู้กันตั้งแต่บนเวทีแล้วอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็มีเหมือนทีมงานรีบขึ้นมาจัดแจงให้ใช่ไหมลูก
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะภาพมันเหมือนหนูเหยียบไว้ แต่ว่าจริง
อ่า
ๆ คือเราสะบัดแล้วมันติดมันเกี่ยว
เกี่ยวนิดนึงอืม
ทีมงานก็เลยมาช่วยเอาออกให้
ถ้าสมมติว่าเราไม่ใช้ขาเขี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อมีสองอย่างก็คือเรื่องของหน้าอกที่มันจะออกมา
เออ
แล้วก็เรื่องของมง
ไม่หมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าสมมติมัน
ไม่เออถ้า
หมายถึงว่าถ้าถ้าถ้าตอนนั้นเราไม่ได้
ภาพมันเกะกะ
เออไม่ได้เอาขาเข้าไปสะบัดออก
เอาขาสะบัดออก สถานการณ์ต่อไปที่มันจะต้องเกิดขึ้น
หรือมันต้องเดินหรือมันต้องเขี่ยมันต้องเขี่ย
หนูว่าลื่นมันลื่นแน่นอน
จะลง
เออ
มันลื่นแน่นอน เพราะว่า area ข้างๆเรามันไม่มี เพราะว่าคนต่อไปเขาเดินมาติดๆ ในการที่เราจะขยับมันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีคนอื่นๆ ต่อๆต่อๆกันมา
อืม
คือเราถ้าถ้า
จริงๆพอ
มันต้องแก้ที่ตัวเราเลยอะ
เออ
ถ้าเราไม่ไม่ณตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนอื่นก็รอ
คือมีสองทางเลือกคือไม่เหยียบก็เขี่ยออก
ใช่
อย่างนี้ฟ้าถ้าครั้งต่อไปมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เรามีเตรียมแผนสองมั้ยหรือว่าฉันต้องมีวิธียังไง
อืม เอออาจจะไม่กล้าขยับแล้วไหม?
เออ
หรือว่าจะต้องโหพูดยากเลยอ่ะเพราะว่าถ้ามันเป็นโชว์เดี่ยวหรือ
เออ
เออ
โชว์สองคนอ่ะ มันสามารถแบบมี area ในการแก้ได้
ได้
อา
แต่พอมันเป็น finale ที่มันมันมีหลาย
หลายคน
เรียงกัน
คนนะมัน control ยากนิดนึง
อืม
แต่ก็จะระวังให้มากขึ้น
พื้นที่จำกัดใด ๆ ด้วยเนาะ
อาจจะถ้าเป็นรอบหน้าก็คืออาจจะแบบ แต่ภาพมันก็จะออกมาไม่สวยไง ถ้าเรารอให้ทีมงานมาเขี่ยให้มันก็
เออ
เออ
ภาพมันก็ไม่ได้อีกอะไรเงี้ยเพราะเราจริงๆเราแค่นึกว่าแบบว่ากล้องมันไม่ได้
อืม
pan เราก็รีบแบบ
อืมๆ
แต่กล้องก็คือรีบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตอนนี้สบายใจขึ้นไหมคะ พอ พอได้เคลียร์แล้วได้บอก
ได้อธิบาย
คน
สบายใจสบายใจค่ะ
อืม
ก็หลังจากที่พอเริ่มมีดราม่ามากขึ้นเรื่อยๆจริงๆหนูก็เลือกที่จะแบบไม่อ่านดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าคนที่ควรจะเข้าใจมากที่สุดคือเราขอโทษไปแล้วแล้วเขาเข้าใจก็คือจบ
อืม
มันบั่นทอนไหมตอนที่แบบดราม่าถาโถม
อืม
โอ๊ยชินแล้วอะ
มากสองสามวันเออ
ชินแล้วก็หนูก็เลยเลือกที่จะแบบว่าอ่ะสมมุติว่าเราไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้จัก
อ่า
เราเราก็อาจจะมีคิดเหมือนกัน
หน่อยหน่อย
อืม
ว่าแบบเออเพราะภาพมันก็ออกมาแบบ ไม่น่ารักจริงๆ
อืม
อืม
โอเคค่ะ
อะโอเค ขอบคุณค่
อินเสิร์ตนิดนึง
ต
ะ
ลูก
อบแบบไม่ต้องถามอะไรต่อ